สวัสดีครับน้องโบนัส
สวัสดีค่ะพี่เบนนี่
ครับ
วันนี้ให้หนูเริ่มทำอะไรก่อนบ้างดีคะ
มาเดี๋ยวเข้าไปในร้านก่อน
โอเคได้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูตรงนั้น
โอเคเชิญเลยครับ
ค่ะ
ได้แล้วพี่ได้โอเค
โอเค อันนี้พี่หนึ่งนะครับแล้วก็พี่แชมป์นะครับเป็นหุ้นส่วนของพี่เอง
สวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ
นะครับ ส่วนนี้ก็
ค่ะ
พี่จู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับพี่จูก็จะคอยดูแลร้านแปลกๆนิดนึงนะแต่ว่าแม่เขาตั้งให้เองนะครับ
อ๋อ
มึงก็พูดซะกูเขินจริงๆก็ชื่อจู่แหละครับเป็นชื่อตั้งแต่เกิดแต่ว่าพอเข้าโรงเรียนเนี่ยมาเรียนกับพวกเนี้ยโคตรอายเลยก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่ออู๋แต่ว่าไม่ทันแล้วพวกมันก็เรียกจู่กันหมดแล้ว
โอเคค่ะ โอเคค่ะ งั้นหนูเรียกพี่จูได้โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับครับผมครับยินดีที่รู้จักนะครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะยินดีที่รู้จักค่ะ
แล้วเดี๋ยวโบนัสเอาของไปเก็บหลังร้านแล้วก็เดี๋ยวมาเจอพี่ตรงนี้อีกทีนะครับโอเคครับ
ได้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูมานะคะสวัสดีค่ะ
ครับ เฮ้ยยังไงวะเนี่ยเบนนี่เป็นปีเป็นชาติจะเข้ามาทีเข้ามาทีก็เอาสาวน่ารักเข้ามาเลยใช่ไหมพวกเรา
เออน่ะกูสงสารแม่เขาอ่ะแม่เขาป่วยอยู่ได้บุญนะเว้ย
ได้บุญ
เออ
ไอ้คำว่าสงสารของแกเนี่ยมันจะกลายเป็นรักนะเว้ย
พูดมากแล้ว เออช่วงเนี้ยกูอาจจะเข้ามาจัดของให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วเว้ยก็ นั่นแหละอาจจะเข้ามาบ่อยหน่อย
จัดของให้เข้าที่ไอ้หาร้านนี้เปิดมา3 ปีแล้วกูจัดเข้าที่หมดแล้วกูรู้ทันมึงจะเข้ามาดูน้องโบนัสอะเด้
พูดมากเลยนะ เฮ้ยน้องเขามาแล้ว
<laughs> โอ้ เออน้องโบนัสครับเดี๋ยวพี่จะสั่งงานนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องโบนัสคอยแค่แบบว่าเอาออเดอร์จากลูกค้านะครับแล้วก็
ค่ะ
คอยเช็คบิลเดี๋ยวพี่จะรออยู่ที่เคาน์เตอร์เอานี่ไปเลย
โอเคค่ะ ได้โอเค
เดี๋ยวพี่สละตำแหน่งให้เลยเนาะ
อันนี้โอเคอันนี้หนูใส่ไปเลยนะ
<laughs> ได้ครับใส่ไว้เลยครับเดี๋ยวน้องไปลองเดินเดินดูในร้านดูก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวหนูลอง ได้ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวพี่นั่งคุยกันก่อน นะครับ เอ้ย สุดยอดปะ <laughs> เอ้ยมึงหาคนดีว่ะเบนนี่
มึงนี่พูดมากจริงๆเลยฝากดูน้องเขาด้วยนะเว้ย
เออเออเออเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวพวกเราดูให้สบายมากน้องคนเดียวเอง
โอ้
ไม่ไหนคะโอเค อ่ะฮะ ได้โอเคค่ะอ่า
แล้วเป็นไงบ้างครับ ตอนแรกทำงานอยู่ที่ไหนแล้วทำไมถึงว่างงานฮะ
อืมพี่พูดเขาว่าตกงานกับหนูก็ได้ <laughs> จริงๆเหรอก็ทำงาน ครีเอทีฟโหงานที่ตัวเองชอบเลยอะพี่บริษัทออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอโควิดเนี่ยแหละทำหนูตกงานอะโคตรเซ็งเลยอะแต่ต้องมาอยู่กลางทุ่งนาแบบเนี้ยไม่ค่อย ไม่ใช่ชีวิตหนูเลยอะไม่ใช่อย่างที่หนูชอบเลยอะ
อืม แล้วทำไมวันนั้นในที่โรงทานเห็นเราหน้าตาไม่ค่อยดีเลยอะ
โอ้โหพี่จะให้หน้าตาดีได้ยังไงหนูไปขโมยเงินเขานะแล้วเขายังให้ข้าวหนูกินอีกอะอายเขาจะตายแต่แม่ป่วยอะมันก็ต้องทำทุกอย่างอะใช่ปะล่ะ ไหนจะได้งานจากพี่อีกนะ
อืม
สงสารหนูใช่ไหมเลยให้งานหนูอะ
ไม่หรอกเราก็คิดมากจริงๆนะ
หนูไม่ชอบให้ใครสงสารอะ
แต่ จริงๆเราก็กล้านะที่เข้าไปขโมยเงินในมูลนิธิอ่ะ
ทำไมพูดงั้นอะ
พี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่น พี่จะบอกอะไรให้นะ การที่โบนัสอะ
ค่ะ
มีแม่ ที่อยู่ในชีวิตอยู่ตอนเนี้ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะ
ค่ะ
พี่ยังอยากมีเลยแต่บางทีอะ การมีทุกอย่างเราก็ไม่ได้มีความสุขเสมอไปนะ พี่มีธุรกิจ มีบริษัทที่จะต้องดูแลเยอะแยะเลยอะ มีหน้ามีตาทางสังคม แต่พี่ก็ไม่มีความสุข พี่จะต้องแอบหนีมาเปิดร้านกาแฟเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย พี่อยากบอกว่าจริงๆแม่ รักโบนัสมากนะ แกป่วยกาย แต่จากที่พี่ดูอะแกไม่ได้ป่วยใจเลยนะ
ค่ะ
แล้วพี่ก็รู้ว่าสิ่งที่โบนัสทำอยู่อะ ก็เพราะว่าโบนัสรักเขามากนะ
มาซะยาวเลยพี่บ่นเหมือนแม่อีกคนนึงแล้วเนี่ยโอ้ย บ่นเยอะจัง
เออไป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 ทำงานได้แล้ว
โอ้ยโอเคค่ะแต่ยังไงหนูก็ต้องขอบคุณพี่เบนนี่มากนะคะ
ครับ
อย่างน้อยอะพี่ก็เห็นหนูเป็นคนดีคนนึงขอบคุณมากนะคะ
แอะยังไงเนี่ยสองคนนี้ไหนบอกว่าไม่มีอะไรไง โถไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไร
ให้มึงกันจู
โอ้เออพวกเราทำงานดีกว่าทำงานดีกว่าปล่อยปล่อยเขาคุยกันไป
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เฮ้ยแก
อืม
นี่เด็กที่ ขโมยเงินที่บ้านจิตธรรมดีนี่นา
เออใช่จริงด้วยพฤติกรรมก็ไม่ดีแบบเนี้ยไม่รู้คุณเบนนี่รับมาได้ไงเนาะ
เออจะรับอะไรดีคะคุณลูกค้า
เอาคาปูสองที่แล้วกัน
โอเคค่ะรอสักครู่นะคะ
อืม
นี่หนู
คะ
ลูกสาวนภรหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะรู้จักแม่หนูด้วยเหรอคะ
น้องถามจริงเหอะแม่รู้ไหมเนี่ยว่าไปขโมยเงินมูลนิธิมา
หนูไม่ได้ขโมยนะคะพี่
อืม
ตอนนั้นหนูแค่หมดหนทางแม่หนูก็ป่วยหนูก็ตกงาน หนูต้องหาเงินไปรักษาแม่จริงๆค่ะแล้วเงินทั้งหมดหนูก็คืนเขาไปหมดแล้วนะคะ
จริงเหรอวะ
จริงเหรอ
อืม
หนูไม่ได้เอามาเลยนะคะ
ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ก็แค่ถามดู ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรขนาดนี้ เราทำงานบริการนะคะ
ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยค่ะ ไม่ต้องเหวี่ยงค่ะ ไม่น่ารักนะคะ
ค่ะขอโทษนะคะ
เช็คบิลด้วยค่ะน้อง
ค่ะสักครู่นะคะ
ฉันว่าน้องมันก็ดูใสๆนะไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง
โอ๊ยไม่หรอก ถ้าไม่มีอ่ะจะไปขโมยได้เหรอ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดินอีก
เออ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  อืมเท่าไหร่
ทั้งหมด 250 บาทค่ะ
อ่ะเอาไปไม่ต้องทอน
ขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
อืม
เฮ้ยพี่เขาลืมโทรศัพท์ปะวะเนี่ย พี่คะลืมโทรศัพท์ค่ะ
เฮ้ยเป็นไรอะ
เฮ้ยโทรศัพท์พี่
พี่ลืมโทรศัพท์ใช่ค่ะลืมไว้ในห้องน้ำค่ะยินดีนะคะกลับบ้านดีๆนะคะ
อุ้ยขอบคุณมากนะคะหนู
โอ้ยน้องเขาเป็นคนดีจริงๆนะ
ค่ะไม่เป็นอะไรค่ะ
ขอบคุณมากนะหนูถ้าไม่ได้หนูเนี่ยพี่ไปไหนต่อไหนแล้วเนี่ย
ค่ะไม่เป็นอะไรค่ะขอบคุณนะคะ
ขอโทษด้วยนะที่เคยมองไม่ดี
ค่ะไม่เป็นอะไรนะคะกลับบ้านดีๆนะคะ
นะ
ยังไงก็ให้คุณแม่หายป่วยไวๆนะสุขภาพแข็งแรงเร็วๆล่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะสวัสดี
จ้า
ด้วยตน
ค่ะ
รวยหรือจนไม่พ้นเวรกรรมเรียนรู้เส้นธรรมชื่นช่ำดังบัวเบ่งใบ บ้านจิตธรรมดีคือที่พำนัก ดังสายน้ำลา
จริงๆแล้วนะครับคำว่าโรงทานเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะครับถ้าเราแยกออกไปนะครับสองคำโรงเนี่ยหมายถึงสถานที่นะครับสิ่งที่ปกคลุมที่ลงสู่พื้นดินส่วนทานเนี่ยหมายถึงการเอื้อเฟื้อการเผื่อแผ่การแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งหมายถึงวัตถุที่ให้ซึ่งกันและกันฉะนั้นคำว่าโรงทานแปลว่าสถานที่ที่เราได้แบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่วัตถุต่างๆให้แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันซึ่งโรงทานเนี่ยนะครับจะมีความสมบูรณ์มากก็ต่อเมื่อผู้ให้เป็นผู้ให้ให้จากใจให้จากความรู้สึกให้กับคนที่เราไม่เคยรู้จักโดยไม่มีผลประโยชน์ใดๆแอบแฝงส่วนผู้รับก็รับเอาของสิ่งนั้นไปเป็นประโยชน์แก่ร่างกายความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับจะบังเกิดทำให้โรงทานนั้นมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นครับ
บ้านจิตธรรมดีคือที่พำนัก ดังสายน้ำลา หลังรวมเทพนาคาใส เป็นแหล่งพูดคิดทำดีบารมีเสริมสร้างด้วยใจถวายพรให้ พระพุทธจารย์ของเรา ทำให้